สวัสดีค่ะ Yexayaeaja Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาทักทายพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกคนเลยนะคะ ที่อยู่ในช่องแล้วก็ติดตามกันมานะคะ ช่วงนี้แอดอาจจะมา ไลฟ์บ้างไม่ไลฟ์บ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่วันนี้จะมาแจ้งข้อมูลข่าวสารกับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ในกลุ่มนะคะ ใครที่เป็นตัวแทนจำหน่ายสลากนะคะ ก็งวดนี้ จะกด ซื้อกดจองจะเลื่อนเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะทุกคนก็คืออีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะ ทุกคนอย่าหลงอย่าลืมนะคะ ก็เตรียมเงินให้พร้อมนะคะ โอนเงินเข้าบัญชีก่อนวันกดซื้อกดจองนะคะ ก็วันกดจองเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ วันกดซื้อก็คือวันที่ ยี่สิบ นะคะเพื่อนๆ ก็คือใครจะกดซื้อให้โอนเงินวันที่ สิบเก้า นะคะ วันที่ ยี่สิบ จะกดซื้อ ส่วนกดจองก็โอนเงินวันที่ ยี่สิบ กดจองวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็คือโอนเงินล่วงหน้าก่อนวันกดกดซื้อกดจอง หนึ่งวันนะคะ ก็มาฝากเตือนเพื่อนๆพี่ๆนะคะ เพราะว่าทางสำนักงานได้ แจ้งประกาศเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วเพื่อนๆสามารถดูข้อมูลในเว็บไซต์ของสำนักงานสลากได้นะคะ จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้นะคะทุกคน วันนี้แอดก็มาทำคลิปทักทายพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ในช่อง Yexayaeaja Channel นะคะ ก็ มีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการกดซื้อกดจองสลากนะคะ รีวิวต่างๆที่เคยได้ทำเอาไว้นะคะ แล้วก็ในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมานะคะ ได้ลงคลิปเกี่ยวกับเพลงบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็อาจจะมีลงบ้างลบไปบ้างนะคะ เพราะว่ามันเป็นการรักษาข้อมูลของช่องนะคะ เนื่องจากช่องมีปัญหากับทาง YouTube อยู่นะคะ ก็เลย อาจจะ รอการดำเนินการอยู่นะคะทุกคน แต่ก็จะมาทำคลิป ฝากบอกพี่ๆเพื่อนๆเช่นเคยนะคะ ทุกคนเพื่อไม่ให้ช่องมันหายไปไหนนะคะ ถ้าช่องโดนปิดไปก็เดี๋ยวถ้ามีช่องใหม่เดี๋ยวจะมาแจ้งข้อมูลให้ไปกดติดตามกันค่ะทุกคน แต่ว่าวันนี้ช่องยังอยู่อยู่นะคะ แต่ว่ามีปัญหากับทาง เอ่อ YouTube อยู่นะคะ ก็ต้องรอการอนุมัติก่อนนะคะ ว่าจะสามารถดำเนินการหรือหรือช่องจะถูกระงับไปนะคะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้แอร์ด้วยนะคะ อาจจะ โดนข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอะไรเงี้ย อาจทำคลิปที่มันแบบว่าไปซ้ำกับคนอื่นหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็มาเล่า ข้อมูลให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังนะคะ ว่าแอดไม่ได้หายไปไหนนะคะ ยังอยู่ก็พยายามจะทำคลิปต่อไปนะคะ ทุกคน แต่วันนี้ก็จะ มาประกาศเตือนเฉยๆนะคะ ว่าเขาจะกดซื้อกดจองเลื่อนไป แล้วก็มีข้อมูล ดีๆมาฝากด้วยนะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับทางรัฐบาลที่เขา ใครสนใจนะคะ จะลงทะเบียน อยากได้บ้านนะคะ เพื่อคนไทยนะคะ เมื่อวานนี้ทางรัฐบาลเขาก็ได้ไปเปิดโครงการนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ใครสนใจก็ลองเข้าไปในเว็บไซต์นะคะ บ้านเพื่อเพื่อคนไทยนะคะ แล้วก็ไปลงทะเบียนเอาไว้นะคะ สำหรับ ผู้ที่ มีสิทธิ์ที่จะไปซื้อบ้านนี้ก็คือเป็นผู้ที่บรรลุนิติภาวะนะคะ ไม่มีรายได้ เดือน ละ รายได้ไม่ถึง ห้าหมื่น บาทนะคะ ทุกคน แล้วก็ไม่เคยมีกรรมสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของ ที่อยู่อาศัยมาก่อนนะคะ ก็ลองดูกันนะคะ ก็มีให้ให้สนใจทั้งบ้านทั้งคอนโดนะคะ ก็ ลองเข้าไปลงทะเบียนกันดูนะคะ เมื่อวานมีคนลงทะเบียนกันเยอะอยู่นะคะ ก็อาจจะล่มบ้างอะไรบ้าง แอดก็ลองไปลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลงทะเบียนง่ายๆแค่กรอกรายชื่อนะคะ ประวัติส่วนตัวนิดหน่อยนะ แล้วก็มี โอ ที พี ตอบกลับมานะคะทุกคน ก็เป็นข้อมูลดีๆมาฝากนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็ข้อมูลแอปทางรัฐนะคะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ผูกหมายเลขบัตรประชาชนกับพร้อมเพย์รีบผูกกันนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่แอปธนาคารที่ตัวเองใช้อยู่ แล้วก็ตั้งค่าได้เลยนะคะ ใส่หมายเลขบัญชีเป็นหมายเลขพร้อมเพย์ ถ้าเกิดข้อมูลส่วนบุคคลตรวจสอบผ่านนะคะ รัฐบาลก็จะโอนเงินหมื่นให้สำหรับผู้สูงอายุนะคะ หกสิบ ปีขึ้นไปเนาะ ที่เคยลงทะเบียนกับแอปทางรัฐเอาไว้นะคะ ก็สรุปนะคะ วันนี้มีข้อมูลมาฝากพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาก็มี หนึ่งนะคะ ก็คืออย่าลืมอัปเดตแอปเป๋าตังนะคะ เลื่อนวันกดซื้อกดจองเป็นวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ ข่าวสารจากทางรัฐบาลก็ผ่าน เว็บไซต์นะคะ เพื่อบ้านเพื่อประชาชนนะ เพื่อคนไทยนะคะ ก็เป็นข้อมูลดีๆ ก็ใครสนใจก็ไปลงทะเบียนกันได้นะคะ แล้วก็แอปทางรัฐนะคะ ก็เอามาฝาก แจ้งข่าวพี่ๆป้าๆน้าอานะคะ ก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คุยกันวันไลฟ์กับ Yexayaeaja นะคะ ทุกคนฝาก ดูช่องกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีลงเพลงบ้างอะไรบ้าง ลบบ้างก็ขออภัยนะคะ ก็ อยากให้ติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ